สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาที่ Legendary Machine ช่องที่พาคุณไปเจาะลึกโลกของเครื่องจักรระดับตำนาน และวันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับหนึ่งในรถเกรดเดอร์ที่ถูกพูดถึงมากที่สุดแห่งอนาคต นั่นคือ 2027 KAI LAH Grader เครื่องจักรที่ไม่ใช่แค่พัฒนาเพิ่มจากรุ่นเดิม แต่เป็นการยกระดับแนวคิดของรถเกรดเดอร์ไปอีกขั้น ทางด้านดีไซน์สมรรถนะและประสบการณ์การใช้งานจริง ถ้าคุณทำงานด้านก่อสร้างถนนหรือโครงสร้างพื้นฐานบอกเลยว่าคลิปนี้คุณไม่ควรพลาด เริ่มกันที่รูปลักษณ์ภายนอกของ 2027 KAI LAH Grader ตั้งแต่แรกเห็นก็ให้ความรู้สึกแข็งแกร่ง ทันสมัยและดุดันในแบบเครื่องจักรยุคใหม่ โครงสร้างตัวรถถูกออกแบบให้ดูเตี้ยและกว้างขึ้น ช่วยเพิ่มความมั่นคงขณะทำงานบนพื้นที่ไม่เรียบหรือพื้นที่ลาดเอียง เส้นสายของตัวถังดูคมชัดแต่ไม่แข็งกระด้างทุกองค์ประกอบดูมีเหตุผลไม่ได้ออกแบบมาเพื่อความสวยงามอย่างเดียว แต่คำนึงถึงการใช้งานจริงเป็นหลัก ชุดใบมีดด้านหน้าดูใหญ่และแข็งแรงขึ้น โครงสร้างได้รับการเสริมความทนทาน ลดชิ้นส่วนที่ยื่นออกมาโดยไม่จำเป็น ทำให้ลดความเสี่ยงต่อการเสียหายในสภาพงานหนัก ระบบท่อไฮดรอลิกภายนอกถูกจัดวางอย่างเป็นระเบียบและมีการป้องกันที่ดี ช่วยยืดอายุการใช้งานและลดการซ่อมบำรุงในระยะยาว ใบมีดถูกออกแบบให้มีรูปทรงที่ช่วยให้การไหลของดินหรือวัสดุเป็นไปอย่างราบรื่น ส่งผลให้การเกรดพื้นผิวมีความเรียบและแม่นยำมากขึ้น ระบบไฟส่องสว่างแบบเลดถูกติดตั้งรอบคันให้แสงสว่างชัดเจนในทุกมุมมองเหมาะสำหรับการทำงานกลางคืนหรือในสภาพอากาศที่ทัศนวิสัยไม่ดี ห้องโดยสารภายนอกดูแข็งแรงกระจกบานใหญ่ช่วยเพิ่มการมองเห็นรอบตัวรถ ขณะที่ยางขนาดใหญ่ลายดอกยางดุดันก็พร้อมลุยได้ในทุกสภาพหน้างาน โดยรวมแล้วภายนอกของ 2027 KAI LAH Grader ให้ความรู้สึกเป็นเครื่องจักรที่พร้อมทำงานหนักแบบไม่เกรงใจใคร มาถึงเรื่องสมรรถนะซึ่งถือเป็นหัวใจสำคัญของรถเกรดเดอร์รุ่นนี้ 2027 KAI LAH Grader ถูกพัฒนามาให้พลังอย่างสม่ำเสมอ ไม่กระชากแต่หนักแน่นเครื่องยนต์ทำงานร่วมกับระบบส่งกำลังที่ชาญฉลาด ส่งแรงบิดมาในรอบต่ำได้อย่างเต็มที่ เหมาะกับงานเกรดที่ต้องใช้แรงต่อเนื่อง การตอบสนองของคันเร่งและระบบควบคุมทำได้ดีมาก ผู้ควบคุมสามารถควบคุมรถได้อย่างมั่นใจ ไม่ว่าจะเป็นการเร่งการชะลอหรือการปรับตำแหน่งใบมีดความรู้สึกในการขับขี่ให้ความแม่นยำสูง ซึ่งส่งผลโดยตรงต่อคุณภาพของงาน ระบบไฮดรอลิกของ 2027 KAI LAH Grader ถือว่าโดดเด่นอย่างชัดเจนการเคลื่อนไหวของใบมีดมีความนุ่มนวลและตรงตามคำสั่ง แทบไม่มีอาการหน่วงทำให้สามารถปรับละเอียดได้ตามต้องการ เหมาะทั้งงานเกรดหยาบและงานเก็บรายละเอียดขั้นสุดท้าย รถสามารถทรงตัวได้ดีบนพื้นผิวที่ไม่เรียบ การยึดเกาะของล้อทำได้ดีแม้ต้องทำงานภายใต้ภาระหนัก ระบบพวงมาลัยให้ความรู้สึกแม่นยำ เลี้ยวได้คล่องตัวทำให้ทำงานในพื้นที่จำกัดหรือแนวงานซับซ้อนได้ง่ายขึ้น อีกจุดหนึ่งที่น่าประทับใจคือความนิ่งและความเงียบของตัวรถขณะทำงาน การสั่นสะเทือนถูกลดลงอย่างเห็นได้ชัด ส่งผลให้ผู้ควบคุมรู้สึกสบายมากขึ้นในระยะยาว การทำงานที่นิ่งช่วยให้การควบคุมใบมีดมีความละเอียดสูงขึ้น นอกจากนี้ยังให้ความสำคัญกับการประหยัดเชื้อเพลิง ระบบต่างๆ ถูกออกแบบมาให้ทำงานอย่างสมดุล ไม่สิ้นเปลืองเกินความจำเป็นทำให้ต้นทุนการใช้งานโดยรวมลดลง แต่ยังคงรักษาพลังและประสิทธิภาพเอาไว้ได้อย่างครบถ้วน ภายในห้องโดยสารของ 2027 KAI LAH Grader เน้นความเรียบง่ายใช้งานจริงและเป็นมิตรกับผู้ควบคุมตำแหน่งอุปกรณ์ควบคุมต่างๆ ถูกจัดวางอย่างเป็นระบบหยิบใช้ได้สะดวกลดการเคลื่อนไหวที่ไม่จำเป็นเบาะนั่งให้การรองรับที่ดีมองเห็นแนวใบมีดและพื้นที่ทำงานด้านหน้าได้ชัดเจน หน้าจอแสดงผลให้ข้อมูลที่จำเป็นอย่างครบถ้วน อ่านง่ายไม่ซับซ้อนวัสดุภายในเลือกใช้แบบทนทานเหมาะกับสภาพแวดล้อมที่มีฝุ่นและแรงสั่นสะเทือน ระบบเก็บเสียงทำได้ดีทำให้บรรยากาศภายในเงียบและช่วยลดความเหนื่อยล้าระหว่างการทำงานยาวๆ ระบบปรับอากาศทำงานสม่ำเสมอรองรับการใช้งานในสภาพอากาศร้อนหรือหนาวได้อย่างมีประสิทธิภาพ สิ่งที่ทำให้ 2027 KAI LAH Grader โดดเด่นจริงๆ คือการผสานทุกองค์ประกอบเข้าด้วยกันอย่างลงตัว ภายนอกที่แข็งแรงสมรรถนะที่แม่นยำและห้องโดยสารที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน ทุกอย่างถูกออกแบบมาเพื่อให้เครื่องจักรทำงานได้เต็มศักยภาพ และช่วยให้ผู้ควบคุมทำงานได้ง่ายขึ้น นี่คือรถเกรดเดอร์ที่ไม่ได้แค่แรง แต่ฉลาดและพร้อมตอบโจทย์งานก่อสร้างยุคใหม่ สำหรับ Legendary Machine เรามองว่า 2027 KAI LAH Grader คือสัญญาณชัดเจนของทิศทางเครื่องจักรกลหนักในอนาคต ไม่เน้นลูกเล่นเกินจำเป็นแต่พัฒนาในจุดที่ใช้งานจริงต้องการ ทั้งความทนทานความแม่นยำและความคุ้มค่าหากนี่คือมาตรฐานใหม่ของรถเกรดเดอร์ บอกได้เลยว่าอนาคตของวงการเครื่องจักรหนักกำลังก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง และทรงพลังสมชื่อ Legendary Machine จริง ๆ